ทุกคนรู้ว่าแดดเมืองไทยนั้นมันร้อนแผดเผาแค่ไหน ยิ่งวันรับปริญญาสิ่งที่ต้องเจอเลยนะคะ ความร้อนแดดเมืองไทยนี่เอง แน่นอนค่ะ วันนี้เราไปตะลุยกันทั้งวัน แต่สิ่งหนึ่งที่จะช่วยปกป้องผิวของโกจากแสงแดดได้นี่เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตแบบเรียวๆกันไปเลย นี่ค่ะ ALESE กันแดด matte นี่เลยนี่เลย matte แรกเดี๋ยวเติมมันก่อนเลย ก่อนจะไปลุยใดๆขอเตรียมผิวก่อน ใช้นิดเดียวแค่นั้น ขออนุญาตเติมก่อนเห็นไหมคะ matte เหลืออีก matte ฝั่งทางนี้ฝั่งนี้นะคะเราก็ทำการ พี่ดอมคะ เรามาเติมด้วยกันค่ะ
ได้
มาค่ะ ทัชเบาๆเหมือนหนูค่ะ ผู้ชายต้องทาเหมือนกันนะคะ แต่นี่ นี่เลย มาเข้าไปเลยไงซึมไวไม่รู้ตัวนี้เลย เป็นไงบ้างคะพี่ตองไปแล้ว
ซึมไวมากนะครับ
ซึมนี้นี่คือหมายถึงเราซึม
ทาแล้วเศร้าเลย
เศร้าเลย ไม่พี่หมายถึงเนื้อ
ก็แบบว่าทาไปก็แห้งนะ นี่ผมก็ไม่ได้แต่งหน้ามาเนี่ย
เออเห็นไหมใช้ง่ายไหม
ง่าย
วันนี้พร้อมแล้ว พิธีกรพร้อมแล้ว ตากล้องพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
วันนี้ลุยไปทั้งวันค่ะ ไปค่ะ น้องน้องมาวันนี้รับปริญญาของคณะอะไรคะ
คณะหมูกรอบครับ
คณะหมูกรอบค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณคุณนิดนึงเหมือนเราเจอทีม ALESE แล้วเราบุกเข้าไปเลยดีกว่า ค่ะวันนี้เขาทำอะไรกันคะ
รับปริญญามกรุงเทพค่ะคุณพี่
มาเดินหาผู้ชายหล่อๆไม่เพื่อหา
อันนี้คือเป้าหมายของเราเลย
target กลุ่มลูกค้าใหม่ให้บริษัทเรา
โอเค เพื่อหา target กลุ่มเป้าหมายใหม่ให้กับบริษัทของเรา อันนี้ดูเป็นคนรักบริษัทมากสุด รักองค์กรสุดๆไปเลยพูดพร้อมกันพูดพร้อมกันนี้อันนี้
ALESE กันแดด matte ผิวหน้า bright มันทุกผิว
อาลีเซ่
อาลิเซ่กันแดด matte ผิวหน้า bright
อลิเซ่ผิวที่ใช่ มั่นใจทุกวันค่ะ
Kissing and hope they cut us, whether they like it or not. I wanna show you off. I wanna show you.
ตาที่ยังคงบอดเพราะคำว่ารัก ตัวที่ยังจมปลักกับภาพความหลัง
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
มาเออ มา มาทำงานค่ะพี่
ร้อนไหมวันนี้ร้อนไหมครับ
พี่ดูหน้าซูมมาดูเหงื่อหนู
เฮ้ยหน้ายังไบอยู่เลยอะ
จริงเหรอพ่อ เร็ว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  นี่เพราะมีนี่ นี่ค่ะ หน้าเรายังเป๊ะอยู่นี่เห็นไหมนี่ มันอะไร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 
มันทุกผิวปกป้องสูงสุดค่ะ ALESE กันแดด matte
วันนี้มางานปริญญารู้สึกว่านึกถึงตัวเอง
ไม่ค่ะ ไม่ ดีแล้วที่จบ
น้องๆคะ ช่วงเวลาแห่งความสนุกมันได้หมดลงแล้วจำคำพี่ไว้จำคำพี่ไว้
ไม่ทำไมหน้าเราแบบว่าเหมือนแบบเด็กเพิ่งจบเลยเพราะอะไร
เฮ้ยเพราะอะไรเพราะอะไรเร็วเพราะอะไร เพราะทากันแดด เพราะอะไรเพราะอลิเซ่นี่ก็ชงจังเลยเนาะ นี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยใช้ให้หมดนะใช้ให้หมด
วันนี้วันนี้คุณคุณเตรียมความพร้อมคุณตื่นมาด้วยจิตใจที่สดใสกี่โมงคะ
ผมตื่นมาตั้งแต่หกโมงเช้าเพราะว่าผมแบบโคตรอยากทำงานแล้วมีความสุขมากดูหน้าผมดิ
ตื่นเต้นมากเลยครับ
เมื่อคืนไม่นอน
นอน
นอนเลย
แต่อยากทำงานมากเลยตอนนี้อยากทำงานมากมันร่างกายมันไม่ได้
บนก่อนความดันขึ้นนะคะด้วยท่าทีนี้ขับผ่านขับผ่าน ผ่านไปแล้ว อลิเซ่เขามาปูพรมแดงกันวันนี้ค่ะ
มาแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ครับ
ด้วยการอะไรคะ
ด้วยการปูพรมแดงให้เดินเลยครับ
วันนี้เบิ้ลกับพรมแดงของเขาเราจะอยู่กับเขาทั้งวันค่ะ บังเอิญเจอต้องจับมาสัมภาษณ์ซะหน่อยวันนี้ขอถามคุณนิดนึงค่ะคุณได้พกอะไรที่เป็นสีฟ้ามาหรือไม่คะ คุณพกมาทำไมคุณบอกก่อน
แดดร้อนค่ะอันนี้แดดแดดแรงค่ะต้องพกกันแดดมาเติมด้วยค่ะ
อลิเซ่ทำไมนะคะ
กันแดด matte บิวหน้า bright มั่นทุกผิวปกป้องสูงสุด
ไม่ได้เตรียมเลย
เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน
ว่าจะนั่งพักซะหน่อย แต่เห็นทีมอลิเซ่กำลังถ่ายคอนเทนต์มันๆกันใหญ่เลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับ คนถือพรมวันนี้
โอ้สนุกสนานครับ แล้วก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันพรมพิเศษอลาดินกับพรมพิเศษ
แล้ว feel good ไหม
Feel good feel good ครับ feel good บรรยากาศรอบๆคึกคักครับ
very good เลยนะ
Very good.
<laughs>
โอ้โห ใกล้เกินคุณพี่เอ่อ
ร้อนร้อนไหมครับผม
เย็นใจค่ะ พอดีคุ้นกับอากาศแบบประมาณนี้ ชอบไป summer ที่อิตาลีอะไรเงี้ย ก็เลยค่อนข้างคุ้นเคยกับอากาศแห้งแบบ
กินกันแดดแรงๆนะ
เพราะว่าเรามีอลิเซ่กันแดดอะไรนะคะ
บิวหน้าไบร์ทมันทุกผิว นี่ ใช่ครับ
เพราะว่าเรามีนี่
แล้วก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราคงได้จัดหนักจัดเต็มกันไปแล้วกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ อี พี แรกอลิเซ่บุกมหาลัยนะคะ แต่ต่อไปจะเป็นมหาวิทยาลัยไหนและจะไปบุกที่ไหน เราต้องติดตามชมกันต่อไป วันนี้ทีมอลิเซ่ของเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย